สวัสดีค่ะ เมวิกาในหน้าบ้านๆมาแล้วนะคะ มากับน้ำอีกแล้ว <laughs> น้ำอยู่ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะ ต้องการที่ดินที่ติดน้ำวิวภูเขาอะไรอย่างนี้ วันนี้มีที่ดินแปลงเล็กมานำเสนอค่ะ วันนี้เมย์อยู่ที่ตำบลขนงพระนะคะ เป็นขนงพระเหนือค่ะ ที่เข้าทางเส้นหนองสลายจะใกล้กว่านะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยสี่สิบสาม เมตรค่ะ ที่ดินแปลงเล็กนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ด้านหน้าติดถนนซอยกำนันเจ้า หกสิบ เมตร นี่ นะคะ แล้วก็เป็น ลึกเข้ามา เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน ห้าสิบสี่จุดสาม ตารางวาค่ะ แล้วก็มุมนี้นะคะ มุมนี้จะโค้งๆนิดนึง มุมนี้จะได้ที่กินเปล่าที่สมัยก่อนเป็นลำรางเนี่ย ประมาณหนึ่งงาน ประมาณร้อยวานะคะ ตรงนี้จะได้ที่กินเปล่าประมาณหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ ก็เป็นที่ราบนะคะ ดินนี้เป็นดินเดิมค่ะ เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกผักกัน มีทั้งผักออร์แกนิกนะคะ มีทั้งพวกผักธรรมดา ส่วนสระน้ำมีน้ำทั้งปีนะคะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติของของหลวงนะคะ ของเราเนี่ยจะติดกับน้ำตรงนี้เลย ถ้าเราอยากได้น้ำส่วนตัว เราก็เว้นขอบไว้หน่อย แล้วเราก็ขุดของเรา ตรงนี้รับรองว่ามีน้ำ มีน้ำชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราอยากจะได้น้ำทำศาลงศาลาของเราทำบ้านริมน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ สองไร่ครึ่งนะคะ สองไร่สองงาน ห้าสิบสี่จุดสาม ตารางวา หน้ากว้าง หกสิบ เมตรนะคะ ก็เป็นแปลงที่กำลังดี ที่สำคัญนะคะ เขาได้น้ำ ได้วิวเขา เมื่อตอนเปิดคลิปมาก็ได้ชมภาพมุมสูงกันแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าวิวภูเขาใช้ได้เลย ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นจะเป็นถนน สองสองสามห้า ที่ไปวังน้ำเขียวค่ะ ขับเข้ามาไม่กี่กิโลค่ะ ก็ถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกเราก็ออกไปทางนี้ ส่วนทางด้านซ้ายก็เข้าขนงพระนะคะ ไปทางลงมอเตอร์เวย์ ไปโบนันซ่าไปเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยได้ ก็คือเขาสามารถเข้าออกได้หลายทางค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของเปิดราคามาที่ไร่ละ สามจุดหกห้า ล้านค่ะนะคะ สามล้านหกแสนห้าหมื่นบาท ก็ราคาก็พูดคุยต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ได้ที่กินเปล่าของลำรางนะคะ โอ้โห ลมโชย ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ก็จะเป็นเป็นช่องลมพัดผ่านพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นลมเขาก็จะมีตลอดปีค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้าถนนนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะมาสร้างบ้านนะคะ ทำบ้านสวน ทำร้านกาแฟ โฮมสเตย์เล็กๆนะคะ ได้เลย ด้านหน้านั้นข้อเสียนิดนึงก็คือเอ่อจะมีช่วงซ้าย ฝั่งนี้นะคะที่ต่ำกว่าถนนนิดนึง เราจะถมก็ได้ ไม่ถมก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ แต่ไม่ว่าอยู่อย่างนี้ก็ก็โอเคนะ เอาดินดี เพราะว่าบางทีเราเอาดินมาถมก็เป็นดินลูกรังเนาะ เผื่อเราเพาะปลูก เวลาทำทางเข้าก็เข้ามุมนั้น มุมนั้นด้านทิศเหนือมุมนั้นหน่อยนะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ สนใจนะคะ สอบถามหรือว่าจะนัดดูสถานที่จริง ล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะนะคะ เมวิกาในหน้าบ้านๆยินดีให้บริการค่ะ ไม่บวกไม่เทิร์น ไม่ขายเกินราคานะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถพูดคุยและต่อรองกันได้โดยตรงหลังจากที่ดูที่ดินแล้วชอบนะคะ สนใจก็ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง นี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ท่านใดอยากซื้ออยากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศ เมวิกายินดีให้บริการค่ะ ถ้าอยู่เขตเขาใหญ่ เมรับเป็นนายหน้าให้นะคะ แต่ถ้าอยู่นอกเขตก็เป็นกรณีจ้างรีวิวไป ยังไงก็พูดคุยกันได้ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด โทรยากนะคะ ต้องขออภัยด้วยบางครั้งก็ติดภารกิจ บางครั้งเมย์ก็บินโดรนรีวิวอย่างเงี้ยเมย์ก็จะปิดเครื่องเนาะ ก็ทักไลน์มานะคะ แล้วส่งข้อความมา นี่ค่ะ วิวได้ บรรยากาศได้นะคะ ทำเลได้ ใช้ได้เลยค่ะแปลงนี้ ด้วยวิวนะคะ สร้างบ้านชั้นเดียวก็เห็น เห็นวิวภูเขานะ แล้วยิ่งทำสองชั้นนี่ โอ้โห ยิ่งยิ่งดีเลย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ